약속해요. 잊지 않겠다고 날 다시 태어나게.
안녕하세 요
우 리는 선수 남자입니다
พบกับช่วง SEONSULOG กันอีกแล้วนะครับ ตอนเนี้ยเราอยู่ที่ Union Mall คาเฟ่ของใครโปโป้พูดเลย
มันไม่ใช่เชิงคาเฟ่นะ แต่มันเป็นแกลเลอรี่อะไรประมาณนี้
ว้าว
มันเป็นแกลเลอรี่ของ PAEYAH BNK สี่สิบแปด รุ่นที่สามนั่นเอง
ว้าว
บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันนะครับ
ใช่ครับ ไปดูกัน
แกลเลอรี่ของ PAEYAH BNK สี่สิบแปด รุ่นที่ สาม นะครับ ซึ่งแกลเลอรี่เนี้ยตั้งอยู่บริเวณชั้น G ของห้าง Union Mall ซึ่งผมขอบอกว่าชั้น เอฟ สี่ ตอนนี้ของ Union Mall เนี่ยกำลังคึกครื้นมาก เพราะมันตรงกับช่วงงานจับมือพอดี ด้านบริเวณบันไดเลื่อนนะครับ slope ขึ้นไปนะครับ จะเป็นรูปของ PAEYAH ใส่กรอบสีดำ modern modern ด้านนี้จะเป็นรูปของ PAEYAH ในตอนเด็กนะครับ น่ารักมากๆหรือจะเป็นรูปแบบ รอยยิ้ม ด้านบริเวณกระจกนะครับ มีรูปหัวใจ เอาชอล์กเขียนด้วย ปาปายา เฮ้ย ปีรัญญา เฮ้ย PAEYAH เฮ้ย ถูกแล้วนะครับ ก็จะมีแฮชแท็กนะครับ แล้วก็รูปหัวใจ นี่ครับ หรือจะเป็นรูปแบบเซลฟี่ใกล้ๆ ด้านนี้นะครับ ก็จะมีการแต่งด้วยแสงไฟด้วยนะครับ ก็จะเป็นรูปใน กิจกรรมงานต่างๆ หรือจะเป็นรูปใน ไอ จี นะครับ ไอ จี ก็ PAEYAH BNK สี่สิบแปด นะครับ Official ด้วย ไปติดตามกันได้นะครับทุกคน นี่เลยจะเป็นรูปที่เนี่ยแหละครับ ข้างบนของ Union Mall นี่เป็น Union Hall ด้านนี้นะครับก็จะเป็น standee เล็กๆของ PAEYAH นะครับ แล้วก็ตัวอักษร P A E Y A H นี่เป็นรูปแบบงุยงุยน่ารักน่ารัก นี่เลยครับ ต่อไปนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่ผม present มากๆ เพราะว่าเขาแต่งแสงแล้วก็แต่งสีได้สวยมากๆ แล้วก็มีรูปของ PAEYAH มากมายนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปของ PAEYAH นะครับ ที่ขึ้นบน แสดงบน stage ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น theater หรือว่าเพลงเดบิวต์ก็คือ First Rabbit โอ้มีรูปมากมายเลยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันเนี่ยก็ผมแนะนำว่ากด pause ก่อนนะครับ จะได้เห็นความน่ารักแบบเต็มที่เต็มตาเต็มใจ นี่ครับก็จะมีรูปห้อยแขวนอยู่มากมายครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นบริเวณการแปะหรือการเขียนโพสต์อิทนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า บุคลากรซอนซูเนี่ยต้องไม่พลาดสิ่งนี้นะครับ เราส่งนายโปโป้ซังไปนะครับ แปะเข้าไปแล้ว Happy Birthday นะครับ นี่ครับ เป็นไงน่ารักหรือเปล่า นี่ครับ มีไดโนเสาร์ด้วย เพราะว่า PAEYAH เนี่ยชอบไดโนเสาร์มากๆนะครับ อันนี้ทักครัชนะครับ เป็นรูปในวัยเด็กนะครับ Baby what's up ปาเอย่าซอรัสนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นทางบ้าน บ้านของ PAEYAH เอง ด้านนี้นะครับก็จะเป็นรูปของทางลงบันไดเลื่อนนะครับ ก็จะใส่กรอบรูปสวยงามเหมือนเดิม และนี้จะเป็น Give Away ของงานนี้นะครับ รบกวนหยิบอย่างคนละหนึ่งอันนะ มีเรียกว่าเป็น คิว อาร์ Code ด้วย นี่ ด้านนี้ครับเป็น Give Away ของทางงานนะครับ จะมี fan art แล้วก็เป็น photocard สวยๆ สติกเกอร์ ด้านนี้นะครับจะเป็น ad promote นะครับ seventeen Wish PAEYAH Birthday Gallery วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคมนะครับ ที่ Co-Event Space ชั้น G ห้างสรรพสินค้า Union Mall นั่นเอง ก็จะมีรูปเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็น Performance เป็นมุมน่ารักน่ารักของ PAEYAH นะครับ นี่น่ารักไหมเอ่ย ทำรูปหัวใจด้วย
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับแกลเลอรี่
มัน อ่าใช่แกลเลอรี่ของ PAEYAH BNK โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สาม
ถูก ถูกต้องครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มายึดเวทีท่านยูเนียนมอลล์
ใช่
ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราอ่ะฝากติดตามคลิปต่อไปของเราด้วย แล้วก็
ใช่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวลงมาเรื่อยๆแหละ
ครับผม ครับผมวินเนน
โอเค
SEONSUNAMJA 입니다.